นายเดชากิติวิทยานันท์อดีตทนายความนางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือคุณแม่แตงโมเปิดเผยว่าเมื่อคืนนี้คุณแม่ได้โทรศัพท์มาหาตนเองโดยมีการพูดคุยกันนานกว่าครึ่งชั่วโมงซึ่งคุณแม่เป็นฝ่ายติดต่อมาเองและบอกว่าคิดถึงโทรมาในฐานะเป็นเพื่อนเก่ากันและได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตอนที่ไปอยู่กับทีมของสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์และนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนายเดชาเปิดเผยว่าคุณแม่เพิ่งรู้มาว่าความจริงนายอัจฉริยะไม่ใช่ทนายความส่วนที่ขัดใจที่สุดก็คือนายอัจฉริยะไม่มีหลักฐานตามที่คุยโม้ไว้จริงที่เคยบอกว่ารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเห็นภาพตอนเอามีดกรีดขาโดยแม่ขอดูเท่าไหร่ก็ไม่ยอมให้ดูสิ่งที่เอาให้ดูมีแต่คลิปวงจรปิดเก่าๆที่แม่เคยเห็นหมดแล้วอีกทั้งยังชอบข่มขู่ด่าแม่และยังไปฟ้องตรงต่อศาลโดยที่แม่ไม่ยินยอมด้วยส่วนสสเต้นั้นคุณแม่บอกว่าก็เป็นนักการเมืองไม่ใช่ทนายความแต่มาให้คำปรึกษาทางกฎหมายต้องไปเอาคนอื่นมาทำเองไม่ได้ที่ผ่านมารู้สึกเสียค่าโง่หลงทางหลงผิดไม่น่าไปเชื่อนายอัจฉริยะและสสเต้แต่หลังจากนี้ไม่เอาแล้วและคุณแม่จะขอเก็บตัวสักพักเพราะก่อนหน้านี้ทีมของนายอัจฉริยะกับสสเต้ชอบพาแม่ออกไปแถลงข่าวจนรู้สึกเหนื่อยมากทนายเดชาเปิดเผยอีกว่าล่าสุดคุณแม่ได้หาทนายความคนใหม่แล้วคือนายชนบทสุภศรีซึ่งเป็นทนายความที่อาวุโสและมีประสบการณ์โดยเหตุผลที่เลือกทนายคนดังกล่าวนั้นเนื่องจากเป็นทนายความจริงและที่ผ่านมาเจอแต่วิศวกรมาทำหน้าที่ทางกฎหมายทำให้เป็นการหลงทางไปส่วนกับตนเองนั้นหากแม่มาขอให้ช่วยเป็นทนายความให้อีกตนก็ไม่เอาแล้วไม่มีความประสงค์ที่จะทำขอเป็นแค่เพื่อนกันแค่คิดถึงกันก็พอนอกจากนี้ยังได้รับทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวที่มีการติดต่อพูดคุยกับคนบนเรือสปีดโบ๊ทว่าตอนนี้คนบนเรือร่างเอกสารฟ้องเสร็จแล้วโดยจะเริ่มฟ้องหลังวันที่ 23 มิถุนายนซึ่งคนที่น่าห่วงที่สุดคือโคนันเมืองไทยอาจต้องเสียทั้งเงินเสียทั้งน้ำตาและสูญเสียอิสรภาพหากสิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่เป็นความจริงโดยโคนันเมืองไทยจะโดนหลายคดีเพราะนอกจาก5คนบนเรือแล้วยังมีคนนอกเรือที่จ่อจะดำเนินคดีอีกด้วยทั้งตำรวจแพทย์นิติเวชและอัยการที่โคนันเมืองไทยได้ไปข่มขู่เอาไว้